เก็บไม่ได้
นะครับผมตอนนี้พิธีกร ขอไปสำรวจผีก่อนนะฮะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเห็นนะ
กูไม่เห็นเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
วินวอล์กนะ
กูดูจากกล้องวงจรปิดนะครับ กูเจอนี่ไงมาแล้วมาประตูมาจากทางซ้ายมาแล้วมาแล้วถึงประตูแล้ว
ไอ้เหี้ย
กระติ้งกระติ้ง นะครับบอสก็โดนจัดหนักนะเอาเยี่ยมควันบังนะฮะ เดี๋ยวครับเราตูที่ติดใกล้ ไอ้เหี้ยโทษแทนที่มึงจะหนีไปห้องนู้นกับเพื่อนไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยทำไม
พีชีพพีชีพ
ติดอะไรวะเนี่ย
นะครับบอสวินวอล์กไปหาใครแล้ว
เอ้ย อ้า
ฮีโร่โดนจัดแล้วครับ เหลือไอ้เหี้ยตัวแทงนะแม่งไม่แทงนะแล้วตายคนสุดท้ายนะ
เลื่อย
กูดูบอสให้ เธอ ตอนนี้เราติดกล้องวงจรปิดไว้ทั้งหมดในนี้นะครับ ไอ้เหี้ยนี่ยื
ประตูหน้ามีสาม
นั่นกูหาบอสอยู่
เหี้ยดำดำ บอสไปเดินไหนวะ
แม่งหายไปแล้วเนี่ย ส่องไม่เจอเลย
อยากทางเข้าให้กูก็ได้
นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ทางซ้ายกันเหรอ
ซ้าย
อ๋อมาแล้วมาแล้วทางซ้ายนี่แหละ
เฮ้ยเปิดประตูมาแล้ว เฮ้ยมันเข้าไปอีกทาง
เอ้ยเข้าอีกทางเข้าอีกทาง
ขวาขวาขวา
เข้าทางประตูเปิดอะ
ประตูขวาเออ
ไอ้วินวอล์กมาแล้ววินวอล์กมาแล้ว
โอ้
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ้า
เชี่ยระเบิดตัวเอง อย่างน้อยก็ดีกว่าโดนไอ้เฮียนั่นฆ่า
<laughs>
นั่งตรงท้องไม่มีเฮียอะไรไม่รู้
บอสแม่งใส่แว่นเฮียบอสเป็นโอตาคุไอ้สัตว์
ตรงกลางไม่มีเฮียอะไรไม่รู้
บอสแม่งโอตาคุ
อ๋อ
ทำไมต้องใส่แว่นด้วยวะ
นะครับเราก็จะมาต่อที่ด่านฟาร์มนะฮะ
ด่านที่เคยถ่ายแล้วก็
ตัดทิ้งไปนะครับโดนแบนนะฮะ เนื่องจาก มีเรทการชมที่สูงนะครับ20บวกฮะ
<laughs>
ซึ่งมันเกี่ยวกับอวัยวะเพศของหมู
อ๋อ
อ๋อ ไอ คน ไอเจ้าของฟาร์มตัดไก่หมูไปแดก
เนาะ ตัดจูหมูนะฮะแล้วก็ ปีศพนะฮะ เนื่องจากโดนวิญญาณอาเบะเข้าสิงนะครับผมวันนี้เราจะมาล่าวิญญาณอาเบะกันนะครับ
โอเคผมขอไป
ไม่ต้องไปล่าไกลเลยไอ้กิจเนี่ยแหละ
แดกเฮีย
<laughs>
เฮียลงไปหาอะไรแดกไม่เจอ
ก็ซื้อหมูแถวๆนั้นกิน
เอ้ยไปไปไป
ไอ้เหี้ยร้อน
จะเข้าไปทำไม
เอ้ยเหี้ยร้อน
อ๋อเฮียร้อนแรง
<laughs>
ใช่เข้าตามกู
เราจะมากิน ไม้ย่างกันนะครับ
กูจะเป็นคนลุยไฟเว้ย
รอบกองไฟครับรอบกองไฟ
โอ้โห
มีคนรอบกองไฟกันเต็มเลย บวก70บวกครับ
เป็นไงเป็นไงกูร็อกว่ากูร็อก
โอ้โหหรอก
<laughs>
พวกเราเรามาชุมนุมครับ
เป็นไงเป็นไงโคตรล็อกอ่ะ
มาแล้ว
<laughs> ไอ้สัตว์กูจะตาย <laughs> ผีไม่กล้าเข้ามาไอ้เหี้ย
ที่อยู่ในไฟหาหอย
กูคือพลังไฟไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครลอกเลียนแบบกูอีกเนี่ยไอ้เหี้ยกิดไปเลยไอ้สัตว์
ก็ขอให้มึงตายในเร็ววันอ่ะ
<laughs> มันเหมือนกองเผาศพพ่อมึงเลยอะ
กูอาจจะเผาศพพ่อมึง
แต่กูเผาศพพ่อมึงแล้วเสียใจด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยศพพ่อมึงกับแม่มึงกำลังซ้ำกันอ่ะ
<laughs>
พ่อพวกมึงเป็นม้ากันเหรอวะ
พ่อยึกกิด
พ่อกูไม่เป็น
นะครับ นี่เราก็จะมาถ่ายทุกคนกำลังทำกิจกรรมนะฮะกูจะนั่งถ่ายตรงต้นไม้นะฮะ
โอ้เหลือ 18
นะครับ
เอ้ากระสุนหมด
มาทางนี้มาทางนี้
ใครไปยืนบนม้าวะนะ
เรามาชุมนุมประชุมใจเฮียอะไรไม่รู้
เฮ้ยพวกมึงอยู่ในมุมกล้องกันหน่อยนี้กูถ่ายอยู่
มันยืนในม้ามันก็ร้อนดีครับ ฮะ กระสุนหมดอะครับทำไงดีครับมีดสิครับ
วันนี้นะครับคุณทศเขาจะมาทำหมาย่าง
อือ อืออืออือ
ใช้ซอมบี้เป็น
โอ้
เชื้อเพลิง
เชียอ้วน
เหี้ยโดนอ้วกชิบหายตายห่า
เฮ้ย
กูโดนอ้วกเละ
ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายพิธีกรอยู่เนี่ย
แม็กหมด ไปฉีดยาให้หน่อย
เปลี่ยนเป็นสาย ไฟละ
นะครับเรากำลังดูพิธีกรทศกำลังหั่นนะฮะ
เหี้ยไม่ช่วยกูเลยหรือไงวะ
<laughs> ปอยิกยิกเลย
แม่งจะเอาซอมบี้มาทำกินเว้ย
เหี้ยอ้วนนั่นไง
แม่งจะเอาน้ำเชื้อมันมาใส่โรโตดแม่ง
เออ
นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปลงข้ามหมูนะฮะ
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูอยู่ในรวงข้าว
กูช็อปอยู่
กูได้ข้าวมาแดกละ โอเคเดี๋ยวปืนไฟ
กูอยู่บ้านผู้ใหญ่ลี
กูก็จะได้
นะครับ
ผู้ใหญ่ลีเป็นพ่อมึงเหรอ
<laughs>
ที่เหี้ย
ขอตังค์หน่อย
ไม่มี
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยด่วนด่วน
141
นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายพวกคุณกำลังทำกิจกรรมล่าท้าผีนะฮะ
ไอ้ขอ ไฟขอเรือขอตังค์ด่วน เอาอีกเอาอีกเอาตังค์ด่วน
หมดแล้วเฮ้ยใครมีอ่ะไปให้ดิ
ไปเก็บ
นะครับ
เหี้ย21 ออน
<laughs>
21 ปอนด์ยังจะเอาอีก
ตอนนี้เราจะไปสำรวจในบ้านกันนะฮะ
เออ หนุ่มฮิวเลือดให้เต็มก่อนดิ
เอ้ยล็อกทำไม
<laughs> ไอ้สัตว์พอเข้ามากันหมดเลยไอ้เหี้ย
เก็บ
เฮ้ยกูเจอไอ้ไฟเข้าประตูหน้าประตูนั้นอะ เล็งไว้เลยไอ้กิจ นั่นไงเห็นนะ
กูจะยิงไฟแล้ว
ไอ้เหี้ยหน้าต่าง
ยังจุดไฟ
เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว
เย้ ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยคนไฟบิน
เฮ้ยคนนั้นหน้าต่าง ไอ้กูเอาหน้าต่างเนี่ย
ยัง
เฮ้ยระวังประตูหลังด้วย ถ้ามันเข้ามา
ประตูหลัง ไม่ระวังอ่ะ
ให้พิธีกรทดดูประตูหลัง
พิธีกรทดมาดูประตูหลัง
ดูประตูหลังไอ้เหี้ยกิจ
เยี่ยมึงจะตุ๋ยกูวะเนี่ย
<laughs> แล้วตอนนี้เรากำลังถ่ายพิธีกรกิจกับ
เหี้ยตัวอะไรไม่รู้แม่ง
แขกรับเชิญนัดนะครับกำลังปั้มหมีอยู่นะ
พยายามกระโดดเข้าหน้าต่างไอ้เหี้ย
กูไม่ได้โดนซ้ำ
บอกพวกมึงกำลังปั้มหมีอยู่
เออกูว่าเสียงเกมแม่งหายไปหมดเลยว่ะแม่งเสียงไอ้หนุ่มไม่ได้ยิน
ฮะ
กูไม่ได้ยินเสียงไอ้หนุ่มว่ะ
อีหมออ่ะตัว
กูไม่ได้ยินจริงๆไอพี่กระป๋องหอยหลอด
มันแปลว่าอะไรวะ
กูก็ไม่รู้
เฮ้ยไอแขกรับเชิญนัดมันก็ช่วยมันยิงไปกูถ่ายพวกมึงอยู่
แม่งกากอะ
<laughs> สวัสดีครับ เอาพิธีกรเขาอยากมีส่วนร่วมนะ ไอ้เหี้ยบังกู
โอ้ไอ้กาก
พ่อมึงขายถั่วอะบัง เอ้ยไปมึงไปแทงดิ กูจะได้ถ่าย เดี๋ยวกูถ่ายเปลี่ยนมุมกล้องกินลบ
กูเป็นสายไฟเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
กินลบกินลบ กูขอออกไปหน่อย เปลี่ยนมุมกล้องกูจะเปลี่ยนมุมกล้อง นะ อันนี้เราจะเปลี่ยนมุมกล้องไปด้านหน้านะฮะ
เหี้ยมึงเอาให้มันหน้าๆดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรหล่อพวกมึงอะ ทศมาถ่ายด้วยทศ ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย ใครระเบิดประตูหลังเล่นวะเนี่ย
บึ้ม
ไอ้เหี้ยกูแบบประชิดแบบระยะเผาขนเลยไอ้เหี้ย
โดนอีกรีดอมควย
เอ้ยไอ้เหี้ยกีดิ้น แม่งแดนเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งชัก
กูว่าตอนนี้รีบเดินไปร้านค้าดีกว่า200
แม่งทักให้มึงอ่ะ
เมตรไอ้เหี้ย
เออ
อะไรปะ
ไปออกไปล่าท้าผี
มาพวกมึงอะนำเลยเดี๋ยวกูเป็นคนถ่าย วันนี้เรากล้องจับที่ดากอนฟลอร์ดนะ